สวัสดีค่ะ มิสแกรนด์ fighter คือปลายฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนมองมาที่ฟ้าค่ะ มองให้เห็นไฟในตัวหนู หนูมาที่นี่เพื่อเอามง ตั้งใจเป็นมิสแกรนด์นครปฐม นางงามพร้อม และทีมหนูก็พร้อมไป พี่โทนคะ
พี่โชนคะ
ถ้าพี่สั่งให้หนูบิน หนูจะถามว่าบินสูงแค่ไหน
ถ้าเกิดพี่บีบอกให้ฉันกระโดด ฉันก็จะถามพี่บีว่าจะให้กระโดดสูงแค่ไหน
ถ้าพี่สั่งให้หนูดำน้ำ หนูจะดำให้ลึกสุดใจ
ถ้าเกิดพี่บีบอกว่าฉันดำน้ำฉันก็จะถามพี่บีว่าจะให้ดำลึกแค่ไหน
ถ้าพี่สั่งให้หนูไฟ หนูจะเล่นใหญ่แบบสับแบบไฟไหม้
แต่พี่บีส่งฉันมาเพราะคิดเขาคิดว่าฉันเป็น fighter แล้วเขาอยากให้ฉันสู้เพื่อกลับไปให้ได้
ถ้าพี่ให้หนูทำหน้าใหม่ หนูจะถามว่ามีสปอนไหม แล้วพี่โทนจะปฏิเสธหนูไม่ได้ ที่หนูร้องไห้เพราะหนูกลัวไม่ได้พูด speech ที่จำมาสองวัน สวัสดีค่ะมิสแกรนด์ fighter คือไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนมองมาที่ฟ้าค่ะ มองให้เห็นไฟในตัวหนู หนูมาที่นี่เพื่อเอามง ตั้งใจเป็นมิสแกรนด์นครปฐม นางงามพร้อม และทีมหนูก็พร้อมไป พี่โทนคะ
เออ เออ
ถ้าพี่สั่งให้หนูบิน
อืม
หนูจะถามว่าบินสูงแค่ไหน
เออ เออ ติชา
ถ้าพี่สั่งให้หนูดำน้ำ
เออ
หนูจะดำให้ลึกสุดใจ
เออ นี่แหละ
ถ้าพี่สั่งให้หนูไป หนูจะเล่นใหญ่แบบสับแบบไฟไหม้
เออ อู้
ถ้าพี่ให้หนูทำหน้าใหม่
เออ
หนูจะถามว่ามีสปอนไหม
โอเค เลิศอู้ติชาเวอร์
พี่โทนจะปฏิเสธหนูไม่ได้
ติชาเวอร์
ที่หนูร้องไห้เพราะหนูกลัวไม่ได้พูด speech ที่จำมาสองวัน
เออ เลิศเขาห้าเลยหญิง ชอบจังเลย ตำนานบทใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว ตีชา เลิศ
เอาละครับทุกท่านครับและนี่นะครับคือสแกรนด์นครปฐม สองพันยี่สิบสาม ครับ
เอามงไปโลด
แน่นอนครับว่าในช่วงหน้าจะมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่จะคว้าตำแหน่งสูงสุดในค่ำคืน
ศูนย์สี่มงจบ ฉันว่าศูนย์สี่มาแน่
สแกรนด์นครปฐม
ศูนย์สี่ใหญ่นี้มง ใหญ่นี้น่ะ
และจะเป็นตัวแทนของจังหวัดนครปฐมก้าวเข้าสู่เวทีระดับโลกของประเทศไทย
ใหญ่นี้มงร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ศูนย์สี่มงจบ ความเป็นสุรักษ์เออเนี่ยศูนย์สี่มงจบ ศูนย์สี่มงจบ อย่าบอกนะ
มิสแกรนด์
ศูนย์สี่
นครปฐม สองพันยี่สิบสาม
ศูนย์สี่
ได้แก่
ศูนย์สี่
ที่
ศูนย์สี่ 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 เสื้อชั้นสี่สิบสามไม่มุงหรอกถ้ามาขนาดนี้ต้องศูนย์สี่แล้ว ศูนย์สี่ ตำนานนางบินนะ
ที่
ศูนย์สี่
สามวิทยานาถดารา ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และนอกจากนี้ครับผมขอเรียนเชิญน้องหมิวพระริธนิยาสรินทยาพรมิสแกรนด์นครปฐม สองพันยี่สิบสอง คุณจรีรัตน์เกียรติเอกภพผู้บริหารก็ผู้อยู่ฟอเรสคุณคณิยาปาสมพงษ์ใหม่เจ้าของแบรนด์ชัญญาและอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง